ฝากไปด้วยนะคุณผู้ชมนะสำหรับครีมกันแดดต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าหนาว หน้าฝนหรือน้ำท่วมเนี่ยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดมันก็ยังมีแดดอยู่ในโลกใบนี้เราไม่สามารถที่จะหนีไปอยู่ไหนได้ดาวไหนได้เพราะว่ามันก็ต้องเจอพลังงานแสงอาทิตย์อยู่ดี แสงอาทิตย์จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยแก่ก่อนวัยนะฮะแล้วก็มีกระฝ้าจุดด่างดำโดยเฉพาะคุณใบหน้าคล้ำและว่าบางคนเนี่ยมีผิวที่ไวต่อแสงนะฮะวันนี้พี่เต๋าเนี่ยมีผลิตภัณฑ์เป็นครีมกันแดดนะคุณผู้ชมนะฮะที่ต้องบอกว่าเป็นมิติใหม่สำหรับผิวสวยเลยทีเดียวเขาชื่อว่า ยี่สิบสี่ plus นะฮะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ อันนี้ถูกต้องตามกระบวนความที่หมอเขาให้ใช้เลยนะฮะเพราะว่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ แล้วก็ต้องมี พี เอ บวกบวกบวกหมายความว่าเขาจะกันได้หลายชั่วโมงนะฮะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเขาจะมีสารตัวหนึ่งที่จะปกป้องผิวของคุณเนี่ยจากเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าฝุ่นด้วยนะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เราทากันแดดต่อให้เราบำรุงในตอนกลางคืนดีขนาดไหนแต่ถ้ากลางวันเราไม่ทากันแดดก็พินาศ ต่อให้กลางคืนเรานอนเต็มอิ่มขนาดไหนกลางวันเรามาเจอแดดก็เป็นฝ้า เวลาสมมุติว่าคุณไปรักษาฝ้าไม่ว่าคุณจะเลเซอร์หรือกินยาก็แล้วแต่หรือฉีดฝ้าเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่คุณหมอ skin จะให้มานั่นก็คือครีมกันแดดหรือยากันแดดแต่ยากันแดดที่ได้มาตรฐานต้อง เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกวันนี้นะฮะแนะนำนะฮะ ยี่สิบสี่ plus นะคุณผู้ชมนะเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเหมาะสำหรับผู้หญิงผู้ชายเพราะว่าเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงกันเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงแสงแดดได้ ป้องกันฝ้าป้องกันกระป้องกันจุดด่างดำด้วย ยี่สิบสี่ plus ใครสนใจวันนี้ต้องทำยังไงบ้างครับ
ปกตินะคะ ราคานะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาท แต่เราไม่ขายค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชม add ไลน์เข้ามานะคะ พี ไอ เอ็น จี แปดหกห้าแปด นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง พี ไอ เอ็น จี แปดหกห้าแปด ในรายการเต๋าตอบนะคะ ทักมาว่าดูรายการเต๋าตอบ ลดไปเลย หนึ่งร้อย บาท เหลือเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ กับ ยี่สิบสี่ plus ค่ะ
ไม่ต้องไปตัดเครื่องเสียงกับกูอีควาย มึงได้เป็นแค่ลูกแค่แม่ค้านั่งตลาด หาได้เป็นเจ้านางในคุ้มไม่ดอก ผัวกูก็ยังแย่งอีสัตว์
แม่แม่หญิงลีมาที่หมอชิดเอ้ยไม่ใช่หมอชิดอ่าหัวลำโพงแตกเลยแม่
อ่า อ่าแม่หญิงลีไม่ได้นั่งรถรถทัวร์นะ <laughs> แม่หญิงลีมา
รถไฟ
รถไฟ
อืม
นะฮะก็มางานก็จริงๆต้องมาตั้งนานแล้วว่าติดช่วงโควิดนะฮะ เอฟ ซี เยอะหนึ่งในนั้นก็คือพี่ด้วยค่ะพี่เป็น เอฟ ซี รุ่นแรกเลยค่ะแม่หญิงลีเนี่ยเป็นเป็นคนขายเครื่องสำอาง
ค่ะ
พี่เต๋าจำไม่ได้ว่าบอดี้พิงค์หรอหรือว่าอะไรนะจำไม่ได้อะว่ามันชื่ออะไรเครื่องสำอางมันแล้วฉันขำหน้ามากเลยแกกล้าขายเครื่องสำอางฉันนั่งหัวเราะอยู่คนเดียวเชื่อไหมทุกวันนี้ขับรถไปต่างจังหวัดนะคุณผู้ชมนะไม่ฟังเพลงนะฮะฟังเวลามีคนโฟนอินเข้ามาแล้วก็แกด่านั่งขำอยู่คนเดียวฉันคิดว่าฉันเป็นบ้าไปแล้ว
มันทำให้แม่ไม่ง่วงหรือเปล่าเวลานั่งรถแล้วดูคุณแม่หญิงลีมันเพลิน
มันฟังแล้วมัน มันฟังแล้วมันเพลินแล้วก็เขาเขา real real หมายถึงว่ามันเป็นอะไรที่มันเรียลลิตี้เลยอ่ะ
อืม
มันไม่เหมือนเน็ตไอดอลคนอื่นเน็ตไอดอลคนอื่นมันเป็นการจัดจัดสร้างขึ้นมามันเป็นการปลอมขึ้นมาแต่นี่คือมัน
จะสร้าง
real เลยแล้วก็หญิงลีกับไอไอไออะไรนะ ที่เล่นเป็นอ่าอะไรนะเป็นอะไรนะลูกแม่ค้านั่งตลาดอ่ะเจ้าหญิงอาทิตย์อ่ะ
เอ่อเมืองทิพย์
เมืองทิพย์อ่ะพี่บอกเลยนะสองคนนี้ต้องสองคนนี้นะอย่าไปยุให้เขาทะเลาะกันนะ <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดเขายุให้เขาทะเลาะกันเขาจะไม่ตลกนะเพราะฉะนั้นสองคนนี้ต้องต้องอยู่ด้วยกันแล้วก็เวลาแกเหวี่ยงแกวีนอ่ะ
ขึ้นเสียงกับกูอีควายมึงได้เป็นแค่ลูกแค่
มันดูขำมันดูตลกเพราะว่าเขาขายความเป็นจริงเขาขายไลฟ์สไตล์ที่เป็นจริงเขาไม่ได้ขายไลฟ์สไตล์ที่แบบดัดดัดจริตขึ้นมาหรือปลอมขึ้นมาหรือจัดแต่งขึ้นมาหรือมีการ take เขาไม่ take เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เวลาคนเขาเสพอะไรเขาเสพเพราะว่าความบันเทิงเขาเสพเพราะว่าเป็นอะไรที่มัน real มากๆเขาชอบอย่างนี้มากกว่า
แต่มันดู fever มากเลยค่ะกระแสตอบรับไม่ว่าจะเป็นไปรับที่หัวลำโพงเอ่ยประวันไปพารากอนก็แตกห้าง
คือเขาดังมานานแล้วฮะเขาดังมาได้สักพักหนึ่งแต่ว่ามันติดโควิดมากันยังไม่ได้ นะฮะแต่ตอนหลังก็คลายลงคลายล็อกกันมาแล้วเนี่ยเขาก็มาได้แล้วเวลาโดนกัดเนี่ยไม่ว่าเอ่ออะไรนะเรื่องฟันเอ่ยเรื่องจมูกเอ่ยเอ่อบางทีก็กัดแล้วขำอันนี้พ่อหรือแม่คะฉันนั่งหัวเราะหัวเราะอยู่คนเดียวอ่ะแล้วบางทีก็กัดบอกว่าเบื่อแม่เหมือนชายเพื่อชีวิต <laughs> ฉันนั่งขำเกือบตายอ่ะโอ้แล้วเวลาแกด่าเนี่ยก็ด่ามันด่าสนุกไงคนมันชอบไงมันดูมันมันเป็นชีวิตของคนน่ะมันไม่ใช่เป็นการแต่งแต้มหลอกลวงขึ้นมาไง
เห็นบอกว่ากว่าจะดังได้ก็ห้าหกปีเหมือนกันทำแค่หมั่นทำคลิปทำอยู่นั่น
มันเป็นเรื่องปกติของการเป็นเน็ตไอดอล
ค่ะ
เน็ตไอดอลเราต้องแต่ว่าต้องต้องแม่แม่หญิงลีแล้วก็น้อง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 เยเยเมืองทิพย์เนี่ยลูกแม่ค้านั่งตลาดเนี่ยต้อง
อ่า
ต้องอย่าเปลี่ยนคอนเซปต์นะคะต้องอย่าเปลี่ยนคอนเซปต์คนชอบเราเพราะความเป็นตัวของเราเองคนชอบเราเพราะว่าเราเป็นคนฮาคนชอบเราเพราะเราเป็นคนที่ด่าแล้วมันสนุกเพราะฉะนั้นอย่าเปลี่ยนตัวเองเด็ดขาด
เริ่มดังแล้วเดี๋ยวกลัวเขาจะแบบน้องพวกเขาจะโดนยัดเยียดไหมคะแบบว่าเอาบทนู้นมาให้ใส่สีสันอันนี้เข้าไปเริ่มแล้วพี่เต๋า
มีอยู่แล้วแหละ มันมีอยู่แล้วว่าจะให้เล่นบทนั้นบทนี้บทนั้นแต่พี่ว่าแม่หญิงลีแกมีสตินะ แกคงไม่ได้รับงานมั่วๆนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแกเป็นสาวต่างจังหวัดอะแล้วก็ชีวิตมันสนุกอะเราได้เห็นว่าเอ้ยคนต่างจังหวัดทำไมมันสนุกอย่างนั้นวะเราก็นึกว่าคนกรุงเทพสนุกได้อย่างเดียวไม่ใช่นะฮะคนต่างจังหวัดซึ่งก็อยู่สามจังหวัดชายแดนใต้อะ
แกงนู่นแกงนี่เดี๋ยวทำนั่นทำ
โอ้ข้าวแกงนั่นเออเป็นครัวพระมหาเทวีเจ้า
เออ
<laughs> แห่งเมืองทิพย์แล้วดิฉันก็นั่งขำขำดิฉันไม่ขำอะไรดิฉันขำเวลาตอบคอมเมนต์ดิฉันนั่งขำคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าดิฉันดูคลิปเนี้ยซ้ำๆไปซ้ำๆมา สามสิบสี่สิบ รอบแล้วนะก็ยังนั่งขำไม่เลิกอ่ะ
อืมแล้วพี่เต๋าคิดว่าจะมีแบบว่ามีมือดีมือปั้นจับไปเล่นภาพยนตร์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ภาพยนตร์ก็อาจจะเป็นของพี่พจน์นะฮะแต่ว่าส่วนเรื่องของออกการออกรายการเนี่ยก็มีอย่างแน่นอนเพราะเขาเขามีคน เอาไปออกรายการเยอะนะฮะแต่อย่าลืมนะอย่าลืมคอนเซปต์ตัวเองนะฮะเราขายสุเราไม่ได้ขายสวยเราขายตลกเราขายขำแล้วก็ชอบอย่างหนึ่งว่าเวลาแม่เขาพูดกันสองคนเนี่ยเขาจะพูดแค่สองคนแล้วก็มีด่าคอมเมนต์แต่ว่าบุคคลที่สามเขาจะไม่พูดนั้นถูกต้องที่สุดค่ะเพราะว่าถ้าเราไปพูดถึงบุคคลที่สามมันจะทำให้เราเนี่ยถูกโจมตีจากอีกอีกบุคคลที่สามขึ้นมาก็ได้แต่ว่าเขาคุยกันสองคนแล้วก็ด่าคนที่เขาเข้ามากัดอย่างเงี้ยมันสนุกดีชอบมากอยากให้ทำอย่างนี้ต่อไปแล้วก็อย่าอย่าอย่าเกรงใจที่จะกัดแม่หญิงลีนะฮะช่วยกัดแกเยอะๆหน่อยเพราะว่าเวลาแกด่าเนี่ยมันขำมันสนุก
อย่างล่าสุดก็แบบมีคนมาหยิบยื่นและเริ่มจะให้ทำฟันทำหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เต๋า
ทำหน้าไม่ต้องทำนะคะทำฟันก็พอทำได้นะฮะแต่ว่าทำหน้าอย่าทำดีกว่าเพราะว่า ดาราหลายคนที่เป็นดาราขายขำเนี่ยหรือว่าดาราตลกเนี่ยหรือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นพวกเอ่อเป็นพวกที่แบบว่าเห็นแล้วมันขำเนี่ยห้ามทำศัลยกรรมหน้าเด็ดขาดคนชอบหน้าเหี้ยๆเราไม่ได้ว่าแม่หญิงลีหรือใครนะคนชอบหน้าตาที่แบบว่า หน้าตาที่เห็นแล้วขำอะ หน้าตาที่เห็นแล้วขำแล้วแล้วคนมันขำคนมันมีความสุขไม่ได้คนเขารังเกียจนะฮะแต่ว่าเท่ากับคุณได้บุญนะฮะที่ทำให้คนเนี่ยยิ้มได้ที่ทำให้คนเนี่ยมีเสียงหัวเราะที่ทำให้คนมีความสุขว่าเฮ้ยใครวะคือหน้าแม่หญิงลีเขาเป็นหน้าของคนที่เป็นเอกลักษณ์อะเป็นเห็นแล้วแบบว่าเอ้ยแกเป็นกระเทยเหรอแกเหมือนผู้ชายเลยนะแกไม่น่าเป็นกระเทยเลยกระเทยในเมืองไทยมีเยอะแยะมากมายเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนแต่ทำไมเรามาสะดุดที่แม่หญิงลีคนเดียวมันหล่อรวมกันมาเป็น character ของแกแล้วก็มันต้องมีเยเยเยเมย่าไอลินดาเมย่าด้วยถ้าไม่มีลินดาเมย่าเสียงตอแหลตอแหลเนี่ย
ไม่ค่อยสนุก
มันก็มันจะไม่สนุกเพราะว่าลินดาเมย่าเนี่ยจะคอยกัดแม่แล้วเวลาใครกัดแม่เยนี่จะคอยขำ
และสุดท้ายนี้ถ้าหน้าดีต้องยังไงคะแม่
นี่เลยนะ ยี่สิบสี่ plus นะคุณผู้ชมนะฮะฝากไว้ด้วยนะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกอันนี้ถูกหลักตามที่คุณหมอแนะนำเลยนะฮะ
ค่ะ
และก็ป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือฝุ่นด้วย ไอ้ฝุ่นเนี่ยอันตรายนะ นอกจากหายใจไปแล้วมันทำให้เราเป็นโรคปอดแล้วเนี่ย มันยังทำให้เราเนี่ยกลายเป็นสิวอุดตันด้วย ครีมกันแดดที่ดีต้อง เอส พี เอฟ ห้าสิบ และต้องมีคำว่า พี เอ บวกบวกบวก วันนี้นะฮะคุณผู้ชมนะจากราคา สามร้อยเก้าสิบ ไม่ขายนะฮะ ไม่ขาย
ในรายการเต๋าตอบเท่านั้น
ในรายการเต๋าตอบเดี๋ยวคุณสั่งซื้อไปเนี่ยนะ ยี่สิบสี่ plus เนี่ยนะฮะลดให้อีกร้อยหนึ่งเฉพาะแฟนรายการของทีวีพูลเลยนะ เหลือ สองร้อยเก้าสิบ วิธีการติดต่อทำยังไงฮะ
add ไลน์นะคะเพียงแค่ add ไลน์เท่านั้นนะคะ P I N G แปดหกห้าแปด ย้ำอีกครั้งนึงค่ะ P I N G แปดหกห้าแปด จากราคาปกติ สามร้อยเก้าสิบ บาทไม่ขายนะคะรายการเต๋าตอบวันนี้เท่านั้นลดเลยหนึ่งร้อยบาทเหลือแค่สองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ติดตามรายการเต๋าตอบได้นะคุณผู้ชมนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะทางช่องนี้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเช่นเดียวกันครับ